นี่ค่ะ สวยมากดู โอ้โห ทุกคน มาชื่นชมกับบีหน่อยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะดู เหลืองมากอะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับบีแล้วนะ วันนี้ลุยเข้าป่า ก็บีอะมากับพี่ปาเหมือนเดิมเนาะ คือตอนนี้เลิกงานเสร็จปุ๊บก็ตรงดิ่งเข้าป่าเลยทุกคนคือแบบว่าชิลมากเลยวันนี้คือแบบว่าบีไม่ได้แบบว่าช่วยหมอเนาะคืออยู่รับโทรศัพท์เออนั่นแหละก็เลยชวนกันกับพี่เป่าว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่คือแบบมันอาจจะครึ้มหน่อยนะแต่ว่าฝนไม่ตกทุกคนเออนั่นแหละก็เข้าป่ากันนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะหาเห็ดรัวๆค่ะสำหรับคนที่ถามว่าบีไม่กินเห็ดแล้วเก็บเห็ดเยอะๆไปทำไมเดี๋ยวมีคำตอบนะคะเดี๋ยวรอคลิปต่อไปมาพี่ปาแล้วมาสวัสดีกันมาสวัสดีก่อนพี่ปาตรงนั้นเจอสองดอกแต่คือแบบ
ได้ยัง
ใหญ่อย่างเงี้ยยังก็ไม่เก็บไง
ไม่เก็บทำไมไม่เก็บ
เออ ก็รอพี่ปาอยู่
ไหนดอกไหน
นี่
สวัสดีจ้า
<laughs> ทุกคน กลับมาพร้อมกับ
มาอีกแล้วสาวรินคืออะไรจ้ะ
สาวลินอินแลนด์เนาะก็คือช่วงนี้จะรัวๆบอกไปแล้วช่วงนี้จะเก็บรัวๆกันโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาก็ลุยกันเลยไหม
ลุยไปลุยตกใจ
เลย ทุกคนมีเจอแล้วดอกแรกของเราด่วนเลยนี่ค่ะอุ้ยสวยงามจึง เอ๊มาดู เก็บเลย จึงดอกแรก ดอกเดียว สวยงามไปต่อ
ตามปีด้วยเนี่ย
อ้าวก็เป็นอย่างนี้แหละโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยค่ะ โอ้ โอ้ยฟิน นี่ ประมาณนี้ค่ะ เย้ป่ะต่อ โอ้โหทุกคนดูดอกนู้นสิ ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้ป่าใหม่ขออภัยบีมา survey เฉยๆเนี่ยคือขับรถผ่านตลอดไงทุกคนคือไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาดู โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะก็ให้เป็นเจ้าป่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปกันบีเจออีกดอกนึงแหละ ทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปเอาเห็ดผึ้งหวานเอาดอกนี้ก่อนอันนี้ก็คือเห็ดอ่อหัวไม้ขีดนะคะคือสวยมากทุกคน โอ้ยเนี่ยค่ะ สวยมาก แฝดหรือเปล่า โอ้ยช่วงนี้เจอเห็ดแฝดตลอดเลยอะ นี่แต่เห็ดหัวไม้ขีดนี่นะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเก็บเนาะก็จะได้เป็นความรู้ไปก็คือว่าแนะนำอย่าเพิ่งตัดขาเนาะเราไปตัดขาที่บ้านตอนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ มันจะได้ไม่ดำถ้าเราตัดเนี่ยมันจะดำ เนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะเข้าตะกร้าไปก่อน ดู ดูถุงบีบีเอาไม่ใช่ถุงเอามาเผื่อเห็ดนี่ทุกคนเพราะว่าบีเอาอ่าบีเฉือนที่บ้านใช่ไหมแล้วก็เอาขาเขาเอามาทิ้งที่ป่านะคะเออปะไปต่อ นู่นเดี๋ยวโอ้ยยังไม่ไปถึงเห็ดผึ้งหวานสักทีทุกคน มีเจอไอเห็ดไอ้นี่อ่ะไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละเมื่อกี้ที่เก็บไปอ่ะ นี่อุ้ยเห็ดผึ้งหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยนี่นี่นี่โอ้โหเบลอเลยอ่ะ อุ้ยนู่นข้างหน้าอีกดอกนึง นี่ค่ะอุ้ยสวยมากอุ้ยนู่นอีกดอกนึง นู่นอุ้ยทุกคนขออภัย อุ้ยตรงนี้ดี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 นี่ค่ะ จึง เก็บ อันนี้ทากตัวเล็ก ทากตัวเล็กนี่ โอเค อ่ะตัดขา นี่ค่ะ ปูขาวอยู่นะว่าไป เดี๋ยวมีน้องขอมานะคะบอกว่าให้ตัดให้ดูหน่อยไอ้ตรง ตรงฟองน้ำเลยเนาะ นี่นะคะ ตรงฟองน้ำตรงนี้อู้ชุ่มน้ำมาก มากอะ่ะ อืมนี่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ให้ดูอ้าวกล้อง กล้องนี่เจอเห็ดดอกใหญ่นะจะเป็นลมทุกทีเลย นะคะ โอ้โหเห็นไหมเนี่ยทุกคนดู เนี่ยเพราะอะไรบีถึงเอาออกเห็นไหม เห็นสีเหลืองไหมคะนั่นอะหนอนเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่ บริโภคนะคะโปรตีน เดี๋ยวจะผ่าครึ่งเห็ดให้ดูว่าเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยบีก็เริ่มรู้ว่าอ๋อข้างในมันต้องมีแล้วมันเจาะลงไปละ นี่นะคะนั่นแหละ แต่คือปกติตัวเองอ่ะจะชอบกินไอ้แบบนี้เนาะอืม มาเดี๋ยวมาผ่าดูข้างในตรงนี้สิ เฮ้ยได้ติ้งนี่ค่ะ ได้ได้ได้โอเคเลย โอเคเลยไปค่ะเดี๋ยวไปเอาดอกตูมข้างหน้าดีกว่า นู่นเดี๋ยวนะ เอ่อนู่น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  นี่ นี่ดอกตูมอุ้ยแต่ว่า ถ้ากินหรือเปล่า ได้ไหมอ่ะอุ้ย นี่ค่ะเอาเดี๋ยวค่อยตัดเพราะเดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่ง นี่ทุกคนอีกดอกหนึ่งตรงนี้อี นี่ค่ะ โอ้โห นี่ อุ้ยดีงาม จึง เก็บอ่ะเดี๋ยวตัดสองดอกเดี๋ยววันนี้จะพยายามตัด ทุกดอกเลยนะคะเนาะถ้าเป็นไปได้ เออไอดอกสีแบบนี้คือแบบดีงามเพราะส่วนมากมันจะแน่นเอ้ยแน่นจริงๆ ฟังเสียงตัดเลยค่ะ อีกดอก นี่ตัดเยอะหน่อยโอ้โห โอเค นี่ แต่ว่าตรงเนี้ยต้องเอาออกนิดนึงเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นลา นี่ค่ะ เย่ไป นั่นน่ะทุกคนก็บีเห็นตอนแรกเนาะ เอ่อ ไอตัวนี้ นี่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  ได้เปล่าไม่รู้ แต่ถ้าแก่ก็คือไม่เอาเลย เพราะพี่เป่าว่าแก่ๆไม่เอา อืม ไม่เอาค่ะ มันก็เนาะ ไม่เอาหรอก นู่นแล้วก็ข้างหน้าอีก จริงนี่ อันนี้น่าจะโอเคนะ อันนี้น่าจะโอเคนี่ โอ้ยหัวส้มกำลังระบาดตอนนี้นะคะ ดูขา โอ้โห อืม เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงอันเนี้ย นี่ ทุกคนบีคิดว่าบีเห็นไอ้นี่อะไรนะ เห็ด เห็ดมันปูอ่ะ เดี๋ยวนะ อ้าว ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขึ้นเนินก่อน โอ้เลยนี่เห็ดผึ้งหวานน่ะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ เลี้ยวขวา ในขณะที่ถือกล้อง ตาบีก็ มองไปเลยทุกคน อุ้ย เห็นไหม เราก็จะไม่รู้เลยว่า เออ หลุมมันอยู่ตรงไหน นู่นนี่นั่น เดี๋ยวนะ ไหนล่ะ นู่นนู่นนู่น โห ดอกเบลอเลยอะ ดูค่ะ อุ้ย นู่นไง โอ้โห เหลืองเชีย เหลืองเชีย นี่ค่ะ จริงไง นี่ อุ้ย เห็ดมันปูก็จะขอตัดแบบนี้เลย อุ้ย ป่านี้เห็ดไอ้นั่นเยอะมากเลยอะ เห็ดผึ้งขาลายอะทุกคน เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูเนี่ย มอง นั่งๆแล้วก็มองเห็น อืม เดี๋ยว เอาข้างหน้าก่อน นี่ เอาข้างหน้านี่ จริง นี่นะคะ อุ้ย สวยมาก อันนี้คือเขาได้รับน้ำเพียงพอ อันนี้แฝด อุ้ย แฝดอีกแล้ว มีคนถามบีนะคะ บี เมื่อไหร่จะมีลูก <laughs> บีคงไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่บอกว่า ห่วงใยสนใจ แต่ว่าบีคิดว่าไม่มีแล้วแหละเนาะ อยู่งี้ก็โอเค นั่นค่ะ ไปเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าอันฝั่งโน้นมีดิน ตรงท้ายมันมีดิน เออ นี่ โอเค ไปค่ะ นี่ไง เห็ดผึ้งหวานที่เราเจอ นี่ค่ะ โอ้ย ความเหลืองทุกคนดู สวยสุดๆ โอ้โห ถอนง่ายมาก นี่แหละ เดี๋ยวนี้จะตัดปัดปัดแป๊บนึง อ่ะทุกคนเดี๋ยวบีจะพาไปดูนู่น อ่ะสรุปแล้วบีมลืมไอ้เห็ด เห็ดผึ้งหวานไปเลยอ่ะตรงนั้นนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองกลับไปดูว่า จะหาเจอเปล่านี่เดินหน้าไปเรื่อยเลยอ่ะเซ็งมากเลยก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดอันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะติ้งเห็ดหัวไม้ขีด นี่ โอ้โหทาก ไม่รอกันเลยดูค่ะ โอ้ มันควรจะเอาไหมเนี่ยทุกคนโอ้ยอันนี้ขออภัยเรื่องถอนขึ้นมาคือแบบให้ทากกินเถอะอันเนี้ยเนาะ โอ้ยไปไปไปกลับที่เดิม ขออภัยนู่นเลี้ยวขวาค่ะ นู่น โอ้ยแล้วก็ดอกใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็ดอกเล็กโอ้ดูทุกคน อันนี้คือแม่ อันนี้คือแม่เห็ด แม่เห็ดก็มาแล้วก็อันนี้คือลูกเห็ดโอ้ยน่ารักมาก ดูจ้ะ โอ้โหโอ้ยขาได้อยู่เด ว่าไปนี่ อืม นี่แล้วก็ขวา เห็นไหม อุ้ย อุ้ยอันนี้ขึ้นลาเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยขึ้นลาเต็มเต็ม ขออภัยค่ะ ส่งน้องกลับบ้านไป เอ้าเจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วนี่ค่ะอุ้ยแต่อยากเจอเห็ดผึ้งหวานมากกว่า นี่ทุกคน โอ้ย ดูค่ะ เห็ดมันปู โอ้เหลืองเหลืองแบบ ทุกคนเห็นเหลืองยังไงในกล้องก็เหลืองอย่างนั้นเลยนะ <laughs> เหลืองจริงๆสวยมากเลยอะคือมองเห็นแต่ไกลเลยใช่ไหม พี่ปลาตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ไปอีกฝั่งหนึ่งบีบอกให้ไปฝั่งขวาเดี๋ยวบีจะมาซ้ายเพราะว่ามันเป็นป่าใหม่ซึ่งเราไม่รู้ไงใครจะเจออะไรก็ต้องมารอลุ้นกันตอนจบนะคะ บีขอบคุณมากๆนะคะทุกคนสำหรับคอมเมนต์นะบี <laughs> บีได้อ่านหมดเลยนะที่มาเก็บเห็ดกับพี่ปาเออคือมันน่ะเนาะ คือมัน มันมันแบบไม่ได้เครียดก็คือแบบว่าปล่อยปล่อยเต็มที่ทุกคนแล้วก็บีภูมิใจมากเลยคือแบบว่าแล้วก็ ที่ส่งคอมเมนต์มาคุยกันว่าเออตอนนี้เครียดกับสถานการณ์โควิดเนาะพอได้ดูคลิปแล้วก็แบบเออขำกับเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปหาเห็ดต่อโอ้โหสวยมากอะ เอา ข้ามมาฝั่งนี้ก็เจอเห็ดหวานเอ้ยไม่ใช่เห็ดมันปู โอ้โห สวยงามมากอ่ะ นี่ค่ะ เหลืองมาก เด็ดก็ได้มั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม โอ้โหวันนี้เราจะได้เห็ดมันปูเต็มตะกร้าหรือเปล่า แต่ถ้าได้เห็ดมันปูเต็มตะกร้านี่ก็โอเคนะเอาไปขายได้เลย เออสรุปอะที่บีพูดคลิปก่อนหน้านี้ที่บีเอาไป มาเก็บคนเดียวใช่ไหมก่อนคลิปลงกับพี่ปาเอออุ้ยอันนี้เละสรุปบีไม่ได้ไปขายหรอกทุกคน <laughs> ก็คือเสียดายอะไม่อยากจะขายก็เอาไปทำอะไรนั้นก็รอติดตามนะคะ ทุกคนจ๋าโอ้โห ดูสวยมากปะ นี่อันนี้เจอเห็ดอ่า เห็ดหัวไม้ขีดอีกแล้ว เห็ดผึ้งขาลายทุกคน อุ้ยไม้จ๋านี่ จึง เห็ดผึ้งขาลายอาละวาด เพิ่งออก นี่ค่ะอืม โอเคเลย จีดิงนี่ ลงหม้อค่ะมีเจอเห็ดอ่า ผึ้งหวาน นู่น ไปดูกันกี่ดอกแต่ที่แน่ๆสอง ดูเห็นกันไหมเห็นกันไหม เห็นกันไหมให้ทายอยู่ตรงไหน ช่วยกันหาอะไรจ้าสอง สองโอ้โหเห็นร้อยเมตรอ่ะ นู่น โอ้ยไกลมากทุกคน อย่ามองตามค่ะเอาสองดอกนี้ก่อนให้รอด <laughs> นี่ค่ะ โอ้โหนี่นั่งรอเลยนะเนี่ย ขอวางก่อน โอ้โหสวยมากอะ ดอกนี้โอ้โห จริง นี่เราจะดอกนี้ก่อน โอ้โห โอ้ย นี่ แล้วก็ดอกนี้ อุ้ยทากทุกคนดอกนี้น่าจะแก่เอาให้ทากกินนู่นนะคะเห็นไหม จึง มีทาก เห็นไหม เอาให้ทากกินอันเนี้ย เราจะไม่รบกวนถึงแม้ว่าเราจะอยากได้ก็เถอะ เออ อ่ะเดี๋ยวตัดขาดอกนี้ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ได้ตัดขาดูเห็ดมันปูทุกคนเหลืองดูทุกคนดูว่ามันดูง่ายขนาดไหนดูค่ะ คือมองไปนี่เหลืองอะรู้เลยปะเราไปตรงนู้นดีกว่า โอ้โหป่านี้นี่แบบว่าหันซ้ายที่ขวาทีเนี่ยนะ ขออ้อม ไอตัวเนี้ยน่ากลัวเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม เออ อ๋อมีคนถามบีบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดผึ้งหวาน โอ้โหได้ไงลูกพี่ดู เจอเฉยเลยอะโอ้โห ไม่ธรรมดา สายตาเรานี่ค่ะ อุ้ยอ้าวนี่ไงดู ดูมืออยู่อย่างนี้แล้วก็โอ้โห แม่ หลายคนก็กำลังบอกบีได้ไง บีไม่ได้ยินนะอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่ค่ะ อุ้ยน่ารักมาก พี่ปาป่านนี้เต็มตะกร้าไปแล้วมั้งเนี่ย นี่ทุกคนจึงปะ นู่น จุดมุ่งหมายของเราจึงฝั่งนู้น พี่ปาตะโกนมาแล้วมีเปล่าบีบอกมาฝั่งนี้เลย อันนี้คือเห็ด <laughs> ดูไปแล้วอ่ะมันแก่ นี่ทุกคน โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวขอวางก่อน เก็บโอ้โหสวยมาก ยังกระดอกไม้อะช่อดอกไม้ นี่ อุ้ยอุ้ยขออภัย นี่ค่ะ อุ้ยสวยมาก เอาไปรวมกันแล้วก็ นี่ อันนี้ก็ใช่ โอ้ยทากขออภัยเนี่ย อ้าวนี่ไงเดี๋ยว ใช่ไหมโอ้ได้ไหมเนี่ย เปื่อยหรือเปล่า ก็โอเคอยู่ ถามเองตอบเอง โอ้หิวข้าวจะบอกว่าเสียงท้องร้องดังมาก โอ้ย แต่ก็เพิ่งกินข้าวไปเนาะแต่ว่าก็มีแบบพวกขนมปังมีโยเกิร์ตนะในรถอะทุกคนเออ ถ้าบีไปทำงานแล้วก็ตรงดิ่งมาป่าเงี้ยส่วนมากจะเออติดอะไรในรถอย่างเงี้ยเผื่อโอ้โหดูเปื่อยเปื่อยไปหมดเลย เผื่อว่าเออเราแบบ น้ำตาลมันลดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ รีบกิน เนาะนี่ค่ะอืมโอ้โหทุกคน แฝดอีกแล้วว่ะ หุย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ค่ะโอ้สวย สวยงามมากดอกแตกเลยอะ นี่ อืม นี่ค่ะ สวยมากดู โอ้โห ขอบคุณกล้องอันนี้คือโทรศัพท์ซัมซุงนะคะไม่ใช่กล้องนะ บางทีพี่ก็พูดกล้องก็ลืมๆ โทรศัพท์ซัมซุงนะคะ เอส เท็น plus อืม เพราะว่าจริงๆแล้วอยากได้รุ่นใหม่เหมือนกันสิบสองแต่เพียงแค่ว่าอันเนี้ยคือก็ยังใช้ได้ไงบีก็เลยเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเออต้องรีบจริงๆพี่ติ๊กว่าจะซื้อให้ตั้งแต่คริสต์มาสที่แล้วอะทุกคนบีบอกโอ้ยอันนี้ยังใช้ได้เพราะบีอะเป็นคนชอบใช้คือโทรศัพท์อะถ้าไม่พังก็ไม่เปลี่ยนอะทุกคนอืม เนาะแต่บางทีเราก็ต้องนึกถึงว่าเออแบบรูปมันชัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะจะได้ทำแบบว่าเออคลิปให้ทุกคนดูแบบชัดๆอะไรเงี้ยเนาะอืม นั่นแหละก็ตามสถานการณ์ไปแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบว่าชัดมากชัดเวอร์อะจริงๆ ชัดเวอร์จริงๆอืม นี่ค่ะ อืมโอเคเลย นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูนี่ซิโอนี่ทากเนี่ยไอเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยบีชอบตัดทิ้งอะ โอ้โหทุกคนดู แต่ว่าอันนี้แอบแก่หน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไร โอ้โห อะไร เยอะแยะ นี่มาเดี๋ยวมาตัดตรงนี้สินี่ มาพี่ปาเจอดอกของบี ที่บีว่าจะเดินไปเอาตอนแรกอะเดี๋ยวเนี่ยไป ทุกคนแอบเย็นนะเนี่ยอากาศเย็นตอนนี้แค่สิบสี่องศาทุกคนเมื่อกี้บีบอกพี่ปาว่าพี่ปาบอกโอ้ยเจอแล้วบีบอกโอ้ดอกนั้นนะบีทิ้งให้ นางไม่เชื่อ ที่บีบอกทุกคนตลอดไงว่าจะไปเอาเออ ก็รู้ไงว่านางจะเดินผ่านมาตรงนั้นก็เลยเออ เหลือไว้ให้ อ๋ออันนี้เป็นเห็ดผึ้งนี่นี่ทุกคน เอออันนั้นน่าจะใช่ อันนี้เป็นอ่าเห็ด ไหนล่ะเนี่ยค่ะ เห็ดน้ำหมากบีไม่ได้เก็บ แต่ว่าเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว เออเห็ดผึ้งเหมือนกันเนี่ยค่ะ จึงนี่ อ้าว โอ้ย มันเป็นคล้ายๆแบบนุ่มมีตัดเตียทุกคนเออ อันนี้นะคะ เนี่ยเนาะไม่ได้เก็บหรอก ไป ข้างหน้าดีกว่า อุ้ยเห็ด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 มันปูเห็ดมันปูไปค่ะเอาทุกคนไม่ใช่เห็ดมันปู อันนี้เป็นคู่เหมือนของเห็ดมันปูนะคะ เนี่ยคู่เหมือนของเห็ดมันปูก็คือเห็ด ว่าเลย เอ่อว่าเอ้ยก็ว่าเลยกันตะเรนเลยนะคะ ว่าเลยกันตะเรนเลยนี่ตรงนี้เป็นแบบนี้เห็นไหม เอออันนี้หนึ่งดาวค่ะกินได้ไม่มีพิษอะไร แต่ว่าเราไม่ได้เก็บ ดูทุกคนเจออีกแล้วเห็ดมันปูเห็นไหม นี่ เดินออกจากกลุ่มเมื่อกี้ อ้าวเหรอ อืมนี่ เห็ดมันปู เหลืองสวย แล้วก็ตัดขาแบบนี้ไปเลยนี่ มันไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ <laughs> เราก็ต้องตัดแบบนี้ นี่ทาก ทากตัวเล็กจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบว่าต้องแหวะต้องอะไรนะทุกคนคือแบบดูมันน่ารักมากเลยดู คือเล็กๆอ่ะเราก็คิดซะว่ามันเหมือนกับ สัตว์เลี้ยงหนึ่งอย่าง ปิวอ้าวไม่ใช่ละ <laughs> ขออภัยแม่คำพูดกับการการกระทำนี่ตรงข้ามกันเลย อาจจะโอ้โหทุกคน มาชื่นชมกับบีหน่อยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะดูเหลืองมากอะ เหลืองแบบสุดๆอะ เย่เจออีกแล้ว นี่
ที่เห็นเหลืองๆแต่ไม่แน่ใจว่าเห็ด
มันเป็นไอ้นี่ว่าอะไรเอ่อกันตะเรนเลย
กินได้ไหม
กินได้หนึ่งดาว นี่
ถ้าไม่เป็นไม่เป็นกันมันมันไอเนี่ยคู่เหมือนนะเนาะ
ใช่คู่เหมือนมันมันเหมือนกับไอเนี่ยไออะไรนะเอ่อ
ที่เห็นเหลือง
กระดาษอะ
แต่พอมันตั้งขึ้นมามันเด่นเกินกว่าตัวนั้นเนาะ
ดู เออ
สีมันจะแจ่มกว่า
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง ขอตัดขาก่อน โอเคไปประมาณนี้แหละดอกเล็กตัดง่ายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบีคิดว่าบีเดินผ่านดูเห็ดดอกนี้แล้วก็ไม่เรียกเลยอ่ะคิดดู ทุกคน โอ้โหดอกเบลเลอร์เลยอ่ะ สวยมากอ่ะ โอ้ถ้าพี่ปาเห็นนี่พี่ปากรี๊ดเลยเนี่ยกรี๊ดเลยจริงๆ สวยแล้วก็ดำแบบ โอ้โห งาม โอ้นู่นโอ้โหดูทางไปดูตัวไอ้นั่นน่ะอะไรนะ <laughs> มาตัดขามันก็มีอะนะป่าเนี้ยแต่คือแบบ มีแบบไม่ได้เยอะแบบป่าที่เราไปเก็บ นี่ตัดทิ้งมันปุยฝ้ายอ่ะ นี่ค่ะไหนดูตรงนี้สิโอ้โหดู เอ่อ อะไรเจาะเนี่ยดูค่ะ เจาะซะแบบไม่เหลือเลยอะเนี่ยถ้าเจาะแบบนี้บีก็จะเอาออกแต่บางทีอะข้างในอะอาจจะไม่มีอะไรก็ได้คือมันเจาะกินแล้วก็มันก็ไปดอกอื่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืม ก็ต้องรอดูแต่คือแบบอย่างเงี้ยแข็งแบบแข็งมากอะเดี๋ยวจะผ่าตรงกลางให้ดูแล้วกัน เพราะถึงไงกลับบ้านบีก็ต้องไปผ่าแบบเป็นแบบ ซี่เล็กๆอยู่ดี ไอ้เป็นแผ่นเล็กๆเออ โอ้โหข้างในน่าจะเต็ม เต็มไปด้วยโปรตีนดูค่ะ ผ่าดู นี่ตรงนี้เต็มไปด้วยโปรตีนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็จะ ตัดออก โอ้โหดู บีตัดอย่างนี้มันคือมันขาดไปเลยอะ คือหนอนน่ะขาดไปเลยอะเอาจริงๆ ดูในกล้องมองไม่เห็นเลยดูค่ะเต็มเลย เหลืองอะสีเหลืองอะเออนี่ก็ถือว่าโอเคค่ะได้ขา นี่เนาะ ไป ทุกคนชวนพี่ปลาออกดูเจอขุมทรัพย์อีกแล้ว ขุมทรัพย์เหลือง เหลืองใช่ดูค่ะ โอ้โห นี่ อุ้ย อ้าว มึนหัวกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ โอ้ยเหลือง เหลืองน่ากินมาก แต่เจอคือแบบไม่กี่ดอกอะแต่คือมันใหญ่ อุ้ยอันนี้เดี๋ยว ติดอะไรอ่ะ โอ้โห ติดอะไรล่ะ โอ้โห ดูค่ะ อืม อันนี้ก็ ตัด อืม ความเหลืองอ่ะนะคะ เหลืองมาก อุ้ยอันนี้คงไม่ได้เอา เอานี้ นี่ แล้วก็ดอกนี้ เดี๋ยววิขาขาดหรือเปล่า อ๋อ มันมีดอกข้างล่างอีก นี่ โอ้ย งออย่างนี้เลยเหรอ นี่ จึงแล้วก็ดอกนี้ด้วย อืม นี่ สวยงาม โอ้โห <laughs> ทุกคนดู แล้วก็อ่ะ อีกดอกหนึ่งตรงนี้ อืม นี่ อุ้ย อันนี้ต้องเช็ดแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ย เช็ดมอสไปเลยจ้า นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ นะคะ อู้ ดีงาม ปะ ออกกันเถอะทั้งนั้นอ่ะ